มีตัวเลขอย่างชัดเจนแล้วว่า หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของพนักงานที่ลาออก ก็มาจาก Line Manager ปัญหามาจากหัวหน้า เพราะเราอยากไม่อยากเสีย top sales หนึ่งคน เราได้หัวหน้าห่วยๆมาอีกหนึ่งคน และหัวหน้าห่วยๆจะฆ่าคนอีกอีกครึ่งทีม
และจะดีแค่ไหนถ้าเกิดสมมติว่าคุณสามารถรู้เลยว่าคนนี้ match กับงานคุณ match กับองค์กรคุณ match กับทีมคุณ บริหารจัดการบนข้างและล่างได้ โดยใช้เครื่องมือเป็น global tool
Productivity กับ เอ ไอ ใน เอช อาร์ หรือใน People เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญใน process production ใน sales ต่างๆ จะเริ่มเข้ามา
ข้อที่ หนึ่ง ครับ จากที่ผมไปนั่งคุยกับพี่ๆ HR หลายๆองค์กรครับ อันดับแรกครับ เพิ่ม productivity ลด cost ใครเห็นบ้างครับว่านี่นี่เป็นหนึ่งใน agenda หรือเป็น objective ที่สำคัญขององค์กรครับ ยกมือให้หน่อยนะครับ มีไหมครับ โอเคนะครับเนาะเอ้ยทำยังไงให้องค์กรเราจะมี productivity ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ process improvement process innovation นะครับ ถ้าพี่ๆที่มาจากธุรกิจที่เป็นภาคผลิตนะครับ เรื่อง cost reduction ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ บางองค์กรก็จะมีเรื่องของการเอ่อเอาคนออกอะไรต่างๆแบบนี้ หรือบางคนก็เอาคนออกแล้วก็คือ freeze ไม่รับคนเพิ่มนะครับ ผมว่านี่คือ priority อันที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอสไลด์ต่อไปก็ได้ครับ อันที่สองครับ ก็คือเรื่องของการพัฒนา frontline leader หรือ first time manager นะครับ จาก exit interview มีตัวเลขอย่างชัดเจนแล้วว่า หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของพนักงานที่ลาออก ก็มาจาก line manager ปัญหามาจากหัวหน้านะครับเนาะ วันนี้ลองคิดภาพตามอย่างที่ตะกี้พี่ชุบอกเมื่อตอนเริ่มต้นนะครับว่าวันนี้เราหาคนยาก แล้วตอนนี้ก็แบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าของปลอมทำเหมือนเยอะมาก ตอนสัมภาษณ์เก่งมากนะครับเขาเรียกว่าเคลื่อนภูเขาย้ายแม่น้ำได้นะครับ พอมาเป็นลูกทีมเราเนี่ยมาเป็น staff เราในหินก้อนหนึ่งก็ยังแบกไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ฉะนั้นเนี่ย ทำอย่างไรให้ผมว่าวันนี้ทำยังไงให้เราไม่สูญเสียคนออกจากองค์กร นะครับแล้วแล้วสาเหตุหนึ่งที่คนไหลออกเนี่ยเราโปรโมทผิดคน หรือเรา prep หรือเรา groom คนได้ไม่ดีพอขึ้นมาเป็นหัวหน้า ไม่ได้บอกว่าคนคนนี้ไม่เก่งนะครับ อย่างตอนนี้ผมถูกโปรโมทขึ้นมาเนี่ย HR เนี่ยซีเรียสมาก เขาบอกว่า เราต้องใช้กระบวนการเตรียมตัวตรงนี้เยอะหน่อยนะ เพราะเราอยากไม่อยากเสีย top sales หนึ่งคน เราได้หัวหน้าห่วยๆมาอีกหนึ่งคน และหัวหน้าห่วยๆจะฆ่าคนอีกอีกครึ่งทีมนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีกระบวนการในการ prep หรือเตรียมความพร้อมก่อนที่จะโปรโมทนะครับไม่จะเป็นเรื่อง mentoring การได้ได้ได้ onboarding ที่ดีนะครับผมว่าอันนี้เป็น priority ที่สำคัญคือเอ่อทำให้ first time manager หรือ frontline leader เนี่ยสามารถดูแลคนได้ดี สุดท้ายครับอันที่สามครับก็คือยุคนี้ถ้าพี่ๆดูใน podcast YouTube จะเห็นว่ามันยุคของ talent war ศึกยิ่งแย่งชิงคนเก่งนะครับเนาะแล้วแล้วที่มันน่ากลัวในยุคนี้คือต่อให้คุณมีเงินไปฟาดหัวบางทีคนเก่งก็ไม่มากับคุณด้วยนะครับเพราะทุกคนมันแบบหวงแหนคนเก่งนะครับทำไงที่เราจะค้นหาพัฒนาแล้วก็รักษาคนเก่งนะครับให้อยู่กับองค์กรนะครับผมว่านี่เป็นสาม priority ที่ที่ที่เจอค่อนข้างบ่อยครับ
ค่ะ มาที่คุณแนทบ้างค่ะ ถ้าเป็น top three priority สำหรับคุณแนทคืออะไร บ้าง
Top three อันที่หนึ่งเลยก็คือว่าถ้าเราพูดถึงสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมแบบนี้ จะมีคนที่ ไม่ทำงานอยู่ข้างล่างเยอะ non performer และเราเองในฐานะที่เป็น HR เราจะ turn around สามเหลี่ยมนี้ให้กลับมาเป็นแบบนี้ได้ไหม ก็คือว่าคนที่ทำงานมีเยอะ แล้วคนที่ non performer น้อยที่สุด อันนี้มันเป็นภาพใหญ่มากๆ แล้วทำยังไง การคัดเลือกคนเข้ามาให้ job match ข้อ สอง ก็คือ match กับงานไหม บางทีเขามีโปรไฟล์ดีมากเลย แต่เข้ามาเขาทำอะไรไม่ได้ เรากล้าฟันธงไหม และจะดีแค่ไหนถ้าเกิดสมมติว่าคุณสามารถรู้เลยว่าคนนี้ match กับงานคุณ match กับองค์กรคุณ match กับทีมคุณ บริหารจัดการบนข้างและล่างได้ โดยใช้เครื่องมือเป็น global tool แน่นอนพี่เป็นคนหนึ่งที่นิยมชมชอบที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือและ void bias ทั้งหมด อย่าดูแค่ resume อย่าดูแค่ reference แต่เราอยากรู้ว่าคุณจริงๆทำอะไรได้บ้าง เพราะเราต้องการ turn around non performer ที่เป็นสามเหลี่ยมอยู่ข้างล่างนี้ หันกลับมา แต่ถ้าเกิดคุณเห็นแบบนี้แล้วทำยังไง คนที่มีอยู่ล่ะ evaluate job match ค่ะ existing team manager หรืออะไรก็แล้วแต่ match กับงานเขาไหม ในองค์กรบอกว่า rotate คุณมีแผนพอไหม และในขณะเดียวกันถ้าเขาไม่ match mismatch ควรจะอะไร terminate หรือเอาไปกองไว้ในสิ่งที่เราควรจะพัฒนาต่อยอด เพราะเพราะเขามีของดีนั่นก็คือจุดประกาย จ้างใหม่จุดประกายเขย่าให้ครบหมดด้วยเครื่องไม้เครื่องมือ แน่นอนพี่เป็นแฟนของเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ แล้วก็มันเป็นวิทยาศาสตร์จับต้องได้ ไม่ใช่บอกว่าคนนั้นฝากมาคนนี้คนมานี่ไง คุณเป็นคนแบบนี้ จริตคุณเหมาะแบบนี้ คุณเก่งแบบนี้โดยกำเนิด และคุณไปอยู่ในตะกร้า fast track นะ คุณไปอยู่ในตะกร้า ซึ่งจะทำงานเบื้องหลังหรือเบื้องหน้า อันนี้คือในมุมมองของพี่ค่ะ
ค่ะ
แซวแซวพี่นัทนิดนึงครับ ถามว่าพี่ๆ ในองค์กรปกติ rotate คน hiring คนยังไงก็หนึ่งคือค่าของคนอยู่ที่คนของใครนะครับ อันที่สองคือถามหมอดู
ถูกต้อง
ถามหมอดูถามซินแสว่าคนนี้อยู่นี่ได้ไหมนะครับ
อ่า
รับคนนี้ได้ไหมนะครับ ตอนนี้เรามีเครื่องมือที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับแซว
อืม
ขอบคุณนะคะที่ช่วยทำ
พี่นัทครับ
ค่ะ
มาหากินนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมีการคุยเรื่องเครื่องมือกันต่อไปนะคะปิดท้ายที่พี่ชูค่ะว่า
ครับ
top three priority สำหรับพี่ชูคืออะไร
ค่ะ อันนี้พี่ชูให้เอ่อพี่ให้สี่เลยเออไม่ใช่ให้สามหรือให้สี่เรื่องที่คุณจะต้องโฟกัสในปีหน้า ปีหน้าอาจารย์อาจารย์บีพูดไปแล้วนะคะเป็นเรื่องของ productivity พี่ชูคิดว่าปีหน้าเนี่ยเดือดแน่นอนค่ะเรื่อง productivity game นะคะเพราะว่าในมุมหนึ่งแล้วเนี่ยมันไป relate เลยค่ะกับเรื่องของการที่ เอ ไอ เข้ามามีผลกระทบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย productivity กับ เอ ไอ ใน เอช อาร์ หรือใน people เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญใน process production ใน sales ต่างๆ จะเริ่มเข้ามา เรื่องที่สองคือเรื่องของ talent for future อันนี้เป็นอีกหนึ่ง agenda ที่พี่ชูคิดว่าก็น่าจะเดือดอีกเช่นเดียวกัน ไม่เฉพาะเอ่อ talent เวลาพี่ชูพูดเนี่ยพี่ชูให้ segment สอง segment นะคะ segment แรกก็คือ segment ที่เป็น talent ทั่วไปที่เราพูดถึงหา new generation ต่างๆ อีก segment หนึ่งคือพวก senior talent ค่ะ ที่เรากำลังปวดกระบาลมากเลยกับการที่พี่ๆผู้บริหารนี่ก็เริ่มอยู่ในวัยอันสมควรจะบางท่านก็จะใกล้จะไปเฝ้ารากมะม่วงแล้วเนี่ยนะคะ <laughs> ก็ หลายๆองค์กรตอนนี้เป็นที่ปวดหัวมากคือตำแหน่งสำคัญสำคัญไม่มีตัวจริงเลย ตอนนี้เนี่ยอาชีพใหม่ที่เป็นที่จดเอ่อเป็นที่เอ่อนิยมชมชอบในตลาดมากๆเลยคืออาชีพที่ปรึกษาค่ะ คือย้ายจากพนักงานประจำไปเป็นที่ปรึกษาค่ะ แล้วตำแหน่งประจำไม่มีค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยปีหน้าพี่ว่าเรื่องของ talent for future เราต้องเริ่มทำความสำคัญสร้างความสำคัญเรื่องนี้ และเรื่องสุดท้ายที่น่าจะเป็นอีก priority หนึ่งที่ เอช อาร์ อาจจะต้องกลับมาดูเลยก็คือเรื่องของ อี เอส จี นะคะ อี เอส จี ในบริบทของ เอช อาร์ อี เอส จี ในบริบทของการที่จะต่อยอดนะคะ อี เอส จี จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนมองว่ามันเป็น governance body นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีคนที่มีนักมีนักวิชาการบางท่านเนี่ยออกมาพูดในมิติมุมมองที่น่าสนใจมาก อี เอส จี เนี่ยจริงๆแล้วเป็นมิติของธุรกิจโดยตรง นะคะ E ตัวแรกเนี่ยเป็นเราพูดถึงเรื่องของ environmental แต่ถ้าเราถอดรหัส E ดีๆ มันคือเรื่องของการ increasing productivity ลด cost นะคะเริ่มเพิ่ม productivity ผ่านวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้การใช้พลังงาน การเลือกใช้วัตถุดิบ หรือการเลือกใช้ สิ่งต่างๆ ที่เอามาใช้ในการที่ทำให้เราเกิด ประสิทธิภาพประสิทธิผลในองค์กร ในขณะที่ S เนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องของ social environment เอช อาร์ ในเรื่องของการที่จะทำยังไงในการดูแลคนทำยังไงให้เกิด scaling ต่างๆ แต่จริงๆเขาบอกว่าคำว่า S เนี่ยในมุมของธุรกิจแล้วมันคือการที่เรา socialize เรา scale social ของเราออกไปยังไง เราสร้าง community of of uh business ของเราให้มากขึ้นอย่างไร ในขณะที่ตัวสุดท้ายที่เราพูดถึงคำว่า G เนี่ยหลายๆคนจะรู้สึกว่า G คือ governance ถูกไหมคะ พอพูดถึงคำว่า governance เรารู้สึกถึงเรื่องของอะไรคะ control compliance ถูกไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยมุมหนึ่งซึ่งพี่ชูคิดว่าอยากจะเอามาฝากเพราะว่าได้ยินมาแล้วรู้สึกว่าทนไม่ได้เก็บไว้คนเดียวจะรู้สึกอึดอัดใจก็คือ G คือคำว่า governance จริงๆเรามอง governance ตัวนี้หรือการที่ถ้าเราเป็นบริษัทที่มี governance ที่ดีเนี่ยคุณกำลังสร้าง new opportunity เพราะว่าการที่ถ้าคุณมี อี เอส จี profile ที่ดีเนี่ยคุณสามารถเอา อี เอส จี profile ของคุณเนี่ยไปเป็นตัวการันตีคุณภาพองค์กรคุณได้ เดี๋ยวนี้บริษัทหลายๆบริษัทต้องการจะเลือกซัพพลายเออร์เลือกคู่ค้า เลือกคู่คิด เลือกผู้ลงทุน อย่างนึงที่เขาดูเลยคือ อี เอส จี profile เพราะฉะนั้นเรื่องของ อี เอส จี มันไม่ใช่เรื่องของการที่ทำเรื่อง sustainability อย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการ scale business open opportunity นะคะ แล้วก็ scale for future เพราะฉะนั้น สี่เรื่องนี้เป็น priority ที่ เอช อาร์ ต้องให้ความสำคัญ คราวนี้ถามว่าต้องปรับตัวอย่างไร พี่ว่าเราต้องปรับตัวตั้งแต่ mindset change ก่อน mindset ของเราต้องเป็น outside in mindset โดยสิ้นเชิง คุณดูในนี้นะคะ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เอช อาร์ บ้าง ไม่มีเลย เรื่องของชาวบ้านทั้งนั้นเลยที่เราต้องเริ่มไปเข้าใจไปยุ่งกับเขานะคะทำตัวเป็นมนุษย์อยากรู้อยากเห็นสอดรู้สอดเห็นเข้าไว้นะคะ แล้วเริ่มหาค่ะ เริ่มหา tool set ที่จะช่วยเราทำมาหากินได้เร็วขึ้นทำมาหากินให้เราพยายามทำตัวให้เป็นขี้เกียจไว้ค่ะ พอเวลาเราเริ่มขี้เกียจเนี่ยเราจะเริ่มหาอย่างเครื่องมือเครื่องไม้มาช่วย
หาทางลัด
หาทางลัดนะคะหาทางลัดมาช่วยให้เราทำงานเร็วขึ้น และเทคโนโลยีที่มันจะเข้ามาช่วยเรา อุปกรณ์ต่างๆที่เรามาช่วยเรา vendor ดีๆที่จะมาช่วยเรา ขณะเดียวกันค่ะ พัฒนา skill ของเราในการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ พัฒนา skill ของเราในการที่เราจะต้องใช้เพื่อจะช่วยให้ งานของเรามันดีขึ้นและมีคุณภาพมากขึ้น อันนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่พี่คิดว่าน่าจะเป็นบริบททั้งในเรื่องของ priority ในเชิงของ agenda เอช อาร์ แล้วก็ในมุมของสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนใน สาม เรื่องในปีหน้าค่ะ